ส่วนวิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุเครื่องบินเล็กตกมีคนขับลอยคออยู่บริเวณกลางน้ำภายในอ่างเก็บน้ำมาบประชันตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่สว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุมีประชาชนเดินทางเข้ามาร่วมสังเกตการณ์เป็นจำนวนมากบริเวณกลางอ่างเก็บน้ำมาบประชันพบเครื่องบินน้ำขนาดเล็กตกหงายท้องโดยมีนายนรินทร์โล่ทองอายุห้าสิบเก้าปีลอยคออยู่กลางน้ำตะเกียกตะกายขึ้นมานั่งพักอยู่บนลำเครื่องบินไม่มีอาการได้รับบาดเจ็บอยู่ในอาการเหนื่อยหอบเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เรือกู้ชีพเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยสอบถามนายนรินทร์โล่ทองทราบว่าเครื่องบินที่ตกคือเครื่องบินน้ำก่อนเกิดเหตุได้บินมาแต่เกิดเครื่องยนต์ขัดข้องจึงพยายามที่จะบังคับเครื่องลงจอดในน้ำเพราะเป็นเครื่องบินที่สามารถล่อนในน้ำได้อยู่แล้วแต่จังหวะที่ลงสู่ผิวน้ำนั้นล้อเครื่องบินไม่หุบเข้า เมื่อปะทะกับน้ำจึงพลิกตีลังกาส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเจ้าตัวไม่ยินยอมเปิดเผยแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญนายนรินทร์โล่ทองไปสอบปากคำพร้อมตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตขึ้นบินอย่างถูกต้องหรือไม่